หุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่ยิ่งใช้ยิ่งฉลาดแล้วก็ใช้ได้นาน
เหมาะกับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงมากๆด้วยค่ะ
วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวใหม่ล่าสุดของ iRobot ค่ะ และนี่คือ iRobot Roomba i2 เขาบอกว่าเป็นนิยามใหม่ของการทำความสะอาดที่จะคืนเวลาให้กับชีวิตค่ะ คือเราไม่ต้องทำความสะอาดพื้นเองทำให้มีเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไป unbox กันค่ะ
อุปกรณ์ด้านในทั้งหมดจะมีตามนี้เลย ใบรับประกัน ใบแนะนำการใช้งาน คู่มือการใช้งาน แท่นชาร์จนะคะ อันนี้น้ำหนักเบาขนาดกระทัดรัดนะ มีไฟแสดงเซ็นเซอร์ที่ด้านบนด้วย แล้วก็มีสายไฟนะคะ ฟิลเตอร์กรองฝุ่นจะมีอยู่ 2 อัน อีกอันนึงจะอยู่ในตัวเครื่องเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตัวเครื่อง Roomba i2 ตัวนี้นะคะ เขาจะมาเป็นแบบสี ash นะ ก็คือเทาอ่อนๆค่ะมิกิว่าอันนี้เนี่ยคือสีเขาสวยดีเลยนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราวางเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้เลย ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นำทางนะคะ แล้วก็รอบๆตัวเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์มากกว่า 30 จุดเลยนะ มาดูปุ่มควบคุมด้านบนเครื่องนะคะ ปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นปุ่ม Home นะ กดปุ๊บเขาก็จะกลับไปที่แท่นชาร์จค่ะ ส่วนปุ่ม Clean ตัวนี้จะเป็นการเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ปุ่มสุดท้ายปุ่ม Spot Clean นะคะสำหรับทำความสะอาดเฉพาะจุด คือจุดไหนที่มันสกปรกมากเนี่ยก็ใช้ปุ่มนี้เลย เราจะสั่งการทำงานเครื่องตรงปุ่มนี้ หรือว่าจะเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็สั่งงานผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นถังดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะเอาออกมาเนี่ยก็คือกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยค่ะ ตัวถังเก็บฝุ่นนะคะ เขาจะมาพร้อมกับฟิลเตอร์ตรงนี้นะ ตัวนี้เนี่ยคือเขาจะกรองฝุ่นได้เล็กถึง 1 ไมครอนนะคะ เวลาที่เราจะทำความสะอาดเนี่ยปกติก็คือเราใช้ผ้าเช็ดก็ได้ แต่ถ้าเขาสกปรกมากๆเนี่ยก็คือถอดไปล้างได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปล้างเราต้องดึงฟิลเตอร์ตัวนี้ออกก่อน คือดึงมาแบบนี้เลย แล้วก็เราเปิดตรงนี้เลยค่ะปึ๊บนี่เรียบร้อยแล้วก็ล้างน้ำเช็ดให้แห้งนะคะ แห้งสนิทเรียบร้อยแล้วก็เอามาประกอบกับฟิลเตอร์เหมือนเดิมปุ๊บแล้วก็เก็บเข้าตัวเครื่องได้เลยค่ะ มาดูที่ด้านล่างของ iRobot Roomba i2 กันนะคะ นี่มิกี่ว่าสวยเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าเขามีอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นระบบทำความสะอาด 3 ขั้นตอนนะ ก็คือจะมีปัดตักแล้วก็ดูดค่ะ คือทำความสะอาดได้แบบรอบทิศทางเลยนะ ปัดตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นแปรงปัดข้างนะคะ จะช่วยปัดฝุ่นตรงขอบกำแพง ขอบเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าตามมุมต่างๆนะที่ตัวเครื่องเนี่ยเข้าไปไม่ถึงนะคะ ตัก ตรงนี้จะเป็นแปรงยางคู่นะคะ คือเขาจะทำหน้าที่คล้ายๆกับช้อนส้อมเลย ตักพวกสิ่งสกปรกเข้าไปในเครื่องแล้วก็ส่งไปที่ถังขยะค่ะ ดูด Roomba i2 เขามีแรงดูดที่ทรงพลังถึง 10 เท่าเลยค่ะ ดูดทีนี่ก็คือสะอาดเรียบกริบ ถ้าสกปรกเราก็ถอดออกมาทำความสะอาดได้นะคะ กดตรงนี้แล้วก็เปิดออกมาเลย ดึงออกมาค่ะ อันนี้เราก็ใช้เป็นผ้าเปียกเช็ดได้นะคะ หรือว่าถ้ามันมีเส้นผมที่มันเกาะอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็แค่ดึงออกมา มีเซ็นเซอร์รอบทิศทางนะคะ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราทำงานเขาก็จะทำให้เครื่องเดินทางตรงไปแบบมีระเบียบค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ คือขยับขึ้นลงซ้ายขวาได้นะ เวลาที่ดูดฝุ่นเนี่ยอยู่ที่พื้นต่างระดับเนี่ยเขาก็จะดูดฝุ่นได้ดีสะอาดมากขึ้นค่ะ มาดูตัวล้อนะคะ เขาจะเป็นระบบสปริงนะ คือเวลาที่เป็นพื้นที่ต่างระดับหรือว่ามีความขรุขระเนี่ย ก็ยังใช้ทำงานได้ดี ดูตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใช้งานจริงกันดีกว่า เวลาที่เราได้เครื่องมาใหม่นะคะ ให้เราเอาไปชาร์จก่อน 3 ชั่วโมงนะ
ไฟสีแดงแบบนี้คือแบตหมดแล้ว
ส่วนตรงนี้เนี่ยมิกิใช้งานไปแล้วประมาณนึงแต่แบตเขายังไม่หมดนะคะ ก็เลยยังขึ้นเป็นสีนี้ เวลาที่เราจะใช้งานนะคะ ก็กดตรงนี้เลย
อันนี้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็สั่งการทำงานผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะคะ ให้โหลดแอปพลิเคชัน iRobot Home ขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็สร้างบัญชี เพิ่มอุปกรณ์ใหม่ อันนี้ให้เราเลือกเป็นเครื่องดูดฝุ่นก่อน แล้วก็พอเสร็จแล้วมาเลือกรุ่นค่ะ ของเราจะเป็น Roomba รุ่น i นะ แล้วก็เชื่อมต่อนะคะ อันนี้ให้ใส่ password ของ Wi-Fi นะ แล้วก็กดตามนี้เลย 2 ปุ่ม ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Spot พร้อมกันค่ะ จนเขามีเสียง แล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อระหว่างมือถือกับ iRobot Roomba i2 เรียบร้อยแล้ว ตั้งชื่อเครื่องค่ะ ตรงนี้จะมีข้อมูลการทำงานของเครื่องขึ้นมาให้ดูค่ะ แล้ว Roomba i2 เนี่ยสามารถจับคู่กับ Braava Jet M6 ที่เป็นหุ่นยนต์ถูพื้นได้ด้วย คือเขาจะทำงานต่อกันโดยอัตโนมัติเลยค่ะ อันนี้มาถึงหน้าจอพร้อมใช้งานเรียบร้อย
เดี๋ยวจะใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะคะ กดปึ๊บ
ขอแค่มี Wi-Fi เราก็ควบคุมเครื่องผ่านแอปพลิเคชันได้ค่ะ เราจะอยู่ส่วนไหนของโลกก็ทำได้เหมือนกันหมด ตั้งเวลาการทำงานผ่านแอปได้เลยค่ะ เวลาไหนวันไหนทำซ้ำไหม หรือว่าจะเลือกเป็นทำงานอัตโนมัติก็ได้ ดูประวัติการใช้งานเขาจะมีรายงานบอกเลยนะว่าทำจุดไหนแล้วตรงไหนที่สกปรกมากแล้วก็ทำเพิ่มไหม โหมดทำงานปกติ Roomba i2 จะเดินเป็นเส้นตรง แล้วก็แต่ละรอบเนี่ยจะมีพื้นที่ทำความสะอาดทับซ้อนกันนิดหน่อยนะ เพื่อที่จะเก็บฝุ่นได้เกลี้ยงที่สุด การทำความสะอาดเฉพาะจุดคือเขาจะเน้นตรงที่มีฝุ่นมากๆนะคะ จะวนแบบรอบๆ เป็นวงกลมจากวงเล็กเป็นวงใหญ่แล้วค่อยกลับเข้ามาค่ะ Roomba i2 ทำความสะอาดพื้นที่ในบ้านได้มากถึง 150 ตารางเมตรเลยค่ะ ถือว่าเยอะเลยนะ อย่างคอนโดปกติเนี่ยก็จะประมาณแค่ 30-50 ตารางเมตรเอง พอเครื่องเขาทำงานเสร็จครบทั้งพื้นที่แล้วนะคะ ก็จะกลับไปที่แท่นชาร์จอัตโนมัติเลย
มาดูผลการทำงานกันค่ะ ซื้อเปิดออกมา ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ฝุ่นเยอะมากค่ะ เส้นผมก็เยอะด้วยนะ นี่เขาจะมีเศษฝุ่นผงเล็กๆที่เรามองไม่เห็นด้วยนะ อันนี้คือเป็นตัวที่ทำให้เกิดภูมิแพ้เลยค่ะ โอ้ ส่วนฟิลเตอร์เราก็แกะออกมาแล้วก็เคาะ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 
ที่บอกว่ายิ่งใช้ยิ่งฉลาดเนี่ย เพราะว่าตัวเครื่องเขาจะมีระบบจดจำเส้นทางทำให้การใช้งานในครั้งต่อๆไปเนี่ยทำงานเสร็จเร็วขึ้นด้วย ถ้าเจอที่ฝุ่นเยอะๆเนี่ยเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับฝุ่นละอองนะคะ Dirt Detect Sensor อันนี้จะมีอยู่ในหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของ iRobot เท่านั้นนะ เจอแล้วนะคะ เครื่องเขาก็จะกลับไปทำงานซ้ำที่เดิมเลยค่ะ จนกว่าจะสะอาด บ้านที่มีสัตว์เลี้ยงอย่างน้องหมาน้องแมวนะคะ ที่มีขนร่วงเนี่ย Roomba i2 คือเหมาะมากเลยค่ะ เพราะว่าขนเขาร่วงตลอด เราก็ต้องเก็บกวาดตลอดนะ ยิ่งช่วงผลัดขนนี่คือโอ้โหสยองขวัญมาก แล้วก็เส้นผมที่ร่วงทั้งบ้านคือขี้เกียจเก็บค่ะ ใช้ Roomba i2 เนี่ยแหละจัดการนะ ก็คือเก็บแล้วลืมไม้กวาดไปได้เลย
มิกิก็รีวิวหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Roomba i2 รุ่นใหม่ล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆหาผู้ช่วยในการทำความสะอาดบ้านได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ